สวัสดีครับ อยู่ที่ไร่ภูสวรรค์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมาพา ชมเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของปั๊มลมออกซิเจนให้ปลานะครับ อ่าอันนี้คือปั๊มลมที่ทางไร่ใช้อยู่นะครับ รุ่นนี้ให้ กำลังลมนะครับ หกสิบ ลิตรต่อนาที นะครับ ใช้กับไฟบ้านทั่วๆไปเนี่ยแหละ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ใช้กำลังไฟฟ้า สามสิบห้า วัตต์นะครับ ทำแรงดันได้ อันนี้แรงดันได้ ศูนย์จุดศูนย์สาม เมกะปาสคาล ก็เป็นปั๊มลมลักษณะอย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ทางออก ทางออกนี่เป็น เป็นหางปลาไหลนะครับ แล้วอันนี้เป็นเกลียว เกลียวรู้สึกเกลียวตัวนี้น่าจะเกลียวแค่ หุ่นหนึ่งเท่านั้นเอง หรือว่าหุ่นครึ่งนี้แหละ ไม่เกินนี้ครับ เล็กมากเลย แล้วปั๊มก็ตัวไม่ใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับมือแล้วก็ ประมาณขนาดฝ่ามือเรานี่เองนะครับ อันนี้ของที่ แถมมากับตัวปั๊มลมนะครับ อันนี้จะเป็นหัวกระจายจ่ายเข้าไปให้กับ หัวทรายนะครับ ปกติเขาจะต่อกันลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็เล็กนิดเดียว ต่อลักษณะแบบนี้แล้วก็ อันนี้เขาว่าใช้สายยางขนาดนี้ครับ อันนี้สายยางออกซิเจนปลาทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันเนี่ย เขาก็จะต่ออย่างนี้แล้วก็แยกแยกแยกเข้าไป ไปเข้าหัวทรายนะครับ มาเปรียบเทียบกันดู คราวนี้นะครับ เทคนิคที่จะทำเนี่ย เอาเดี๋ยวก่อน ที่เขาออกแบบมานะครับ หัวแยกตัวนี้เนี่ย ตรงนี้จะทำให้มันเป็นลักษณะของท่อที่ใหญ่หน่อย แล้วก็แยกมาเป็นเล็กๆ เขาออกแบบมาลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะต้องการให้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เก็บอากาศเอาไว้นะครับ แล้วก็ค่อยจ่ายออกไปก่อน เหมือนกับปั๊มลมเนี่ย ปั๊มลมอัดอากาศเข้ามาแล้วก็เก็บไว้ในกระป๋องอันเนี้ย แล้วก็ค่อยๆจ่ายออกไป เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับ กับปั๊มลมนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยเราลืมของเขาไปเลย เราจะไม่ได้ใช้เลยครับ เราจะดัดแปลงใหม่ โดยหลักการก็จะใช้หลักการ เดิมเนี่ยนะครับ ขยายตัวเนี้ยให้ใหญ่ขึ้นมากๆเลย ใหญ่กว่านี้สักหลายๆร้อยเท่านะครับ ดูซิว่าเราจะทำยังไงนะครับ จากเดิมทีเนี่ยท่อแค่นี้เองท่อเล็กนิดเดียว เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ให้มันเป็นลักษณะของท่อแบบนี้เดินยาวไปตลอดเลย ซึ่งดู เปรียบเทียบขนาดกันดู ท่อจะใหญ่โตกว่ามากเลย นั่นก็หมายความว่า ท่อใหญ่โตกว่าสายสายตัวนี้นะครับ หมายความว่าถ้าเราเปลี่ยนท่อตัวนี้มาให้มาเป็นตัวตัวท่อเก็บลมแล้วเนี่ย ภาษาอังกฤษเนี่ยจริงๆเราเรียกว่า header ก็ได้นะครับ เป็นท่อ header นะครับ ท่อพักอากาศ ยิ่ง header ใหญ่ก็หมายถึงว่ามีมวลปริมาณอากาศเข้าไปเก็บสะสมไว้เยอะพร้อมที่จะจ่ายได้เลยนะครับ header หรือ manifold หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ เราจะดัดแปลงใหม่ แต่ก็จะต่อท่อตัวนี้ซึ่งเป็นท่อขยาย สายยางตัวนี้เราเข้าไปเข้ากับท่อ พี วี ซี สี่หุ่นนะครับ อันนี้เป็นท่อขนาดสี่หุ่น เดี๋ยวขออนุญาตตอบสักครู่นะครับ เดี๋ยวมารับชมกันใหม่ครับ อ่า คราวนี้เราต่อท่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ลักษณะการต่อเพื่อเอาสายยางมาใส่อย่างนี้เพื่อที่จะไปต่อให้เข้ากับท่อ พี วี ซี นะครับ ตัวนี้นะครับ ลองมาเปรียบเทียบกันดูก่อนขนาด เห็นไหมครับขนาด ตัวท่อเดิมที่จะออกเล็กนิดเดียวเท่ากับตัวนี้เองนะครับ แล้วตอนนี้เราขยายมาใหญ่กว่าหลายเท่าตัวเลย คราวนี้เดี๋ยวเอ่อจะเปิดปั๊มลมนะครับ แล้วก็จะไล่ตามท่อส่งลมไปดูซิว่าการพ่นลมจ่ายลมเนี่ยเป็นยังไงนะครับ จะเสียบปลั๊กนะครับ อ่าตอนนี้ปั๊มลมทำงานแล้วนะครับ ไล่ตามท่อเส้นนี้ไปนะครับนี่ เป็นสายยางก่อนแล้วคราวนี้ก็เอ่ออันนี้เป็นท่อชั่วคราวนะครับเนี่ยต่อท่อ เอช ดี พี อี เนี่ยนะครับ ขนาดสี่หุ่นเท่ากับ พี วี ซี นะครับ นี่ต่อไปแล้วครับเนี่ยนี่ไล่ไล่ตามสายนี้ไปนะครับนี่สายสีดำสายสีดำไล่มาละในระหว่างเนี้ยนะครับเนี่ยที่ท่อเป็นท่อใหญ่เดินมาเนี่ยเราเรียกมันว่าเป็น header แล้วนะครับ ปริมาณลมที่อัดจากเครื่องอัดอากาศเนี่ยก็จะเข้าไปสะสมอยู่ในท่ออันนี้ ใหญ่กว่าไอ้ตัวตะกี้ของแถมที่เขาให้มามากไหมครับเนี่ยและยาวกว่าเยอะเลย นั่นหมายความว่า header เรายิ่งใหญ่ยิ่งยาวเราก็จะมีปริมาณลมที่สะสมในนี้เยอะมากพร้อมที่จะจ่าย อ่า จากนั้นนะครับเราก็ อันนี้จะเป็นท่อที่เดินจริงแล้วก็ ต่อให้มันเข้ากับท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นเท่าตะเกียนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะต่อท่อลมออกซิเจนเข้าบ่อปลา ณ ตอนนี้เนี่ยทำไว้แค่สองบ่อนะครับ จะจ่ายให้บ่อละ สี่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยนะครับ แล้วดูลมที่ออก ดูลมที่ออกสิครับ ได้ยินเสียงปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด ลักษณะแบบนี้นะครับ เอ่อ ลมตัวเนี้ยกวนได้ทั่วถึงทั้งบ่อเลย ครับนี่ ลมกวนทั่วถึงทั้งบ่อ หมายความว่า จะไม่ทำให้ตะกอนที่อยู่ก้นบ่อนะครับ ตกตะกอนแล้วทำให้เกิดการหมักการเน่าสะสม แล้วเกิดเป็นแก๊สพิษทำให้เป็นอันตรายกับปลานะครับ คราวนี้ถ้ามีการกวนทั่วถึงเนี่ย พร้อมกับให้ออกซิเจนไปด้วยเนี่ย จะให้ประสิทธิภาพที่ดีมากเลย แล้วก็ลักษณะของลมที่ออกมานี่แรงมาก ดูปลาชอบ ปลาสดชื่นนะครับ เนี่ยแหละครับคือเทคนิค เปลี่ยนจากท่อเล็กๆนะครับ ให้กลายเป็นท่อใหญ่แล้วก็ยาว เนี่ยอันนี้ เป็นท่อที่เดินต่อไว้แล้วอุดปลาไว้ในไว้นะครับ สำหรับจะต่อได้ไปบ่อต่อไปที่เตรียมจะทำนะครับ คิดว่าลักษณะนี้น่าจะจ่ายได้ถึงประมาณร้อยหัวนะครับ หรืออย่างน้อยก็สิบบ่อขึ้นไปอย่างสบายๆเลย ลมก็จะต่ำลงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ดูครับปลา ปลามีความสดชื่นมากเลย เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย ถ้า ถ้าปลาอยู่ในธรรมชาติในช่วงที่มีน้ำไหล เกิดฝนตกแล้วน้ำไหลเนี่ยนะครับ ปลาจะชอบขึ้นมาเล่นน้ำ อันนี้เราก็ ก็จำลองภาพให้เหมือนกับว่า เอ่อ น้ำไม่อยู่นิ่ง น้ำมีการกระเพื่อมตลอดเวลา ปลาก็จะมาเล่นน้ำนะครับ โดยธรรมชาติเขาก็เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วอย่างนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าพอเขาสดชื่นแล้วเนี่ย น้ำสะอาดนะครับ เขาก็กินอาหารได้ดี เขาก็จะเจริญเติบโตได้ไว อันนี้แค่ประมาณห้าสัปดาห์นะครับ ปลาทับทิมเนี่ยห้าสัปดาห์ ถือว่าโตไวเกินคาดเลย ปกติเนี่ย ถ้าเลี้ยงในบ่อปูเนี่ยนะครับ เขาจะโตช้ากว่าในบ่อดินนะครับ แต่อันเนี้ยผมดูแล้ว เอ่อ ไม่ ไม่แพ้กันเลยทีเดียว ด้วยเทคนิคและหลักการแบบนี้นี่เอง ด้วยหลักการแบบนี้ก็ทำให้เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำบ่อย เหตุเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้เราก็ติดตั้งระบบชั่วคราวไปแล้วเป็นระบบน้ำวนนะครับ อันนี้จะมีน้ำเข้าปั๊มตัวนี้ก็สูบต่อเนื่องตลอดนะครับ น้ำเข้ามาปุ๊บแล้วก็จะมีลมตัวเนี้ยที่อยู่ในบ่อเนี่ยนะครับ คอยกวน กวนผสมอากาศที่ ที่ออกมาจากหัวลมเนี่ยนะครับ ให้อากาศเนี่ยมัน เอ่อ เข้าไปอยู่ในน้ำมากขึ้น หรือเรียกว่าละลายในน้ำนะครับ ในขณะเดียวกันก็กวนเอาพวกเศษขี้ปลาเศษอาหารที่มันตกค้างเนี่ยนะครับ ให้ลอยขึ้นมานะครับ ข้างล่าง ข้างล่างก้นบ่อนี้ไม่มีการหมักหมมเลยนะครับ ไม่ทำให้เกิดแก๊สพิษเนี่ย จากนั้นเนี่ยขี้ปลาที่ลอยหรือตะกอนอะไรที่ลอยที่เป็นของเสียนะครับ ก็จะลอยเข้าไปในท่ออันนี้นะครับ ไปสู่บ่อตกตะกอนที่แยกตะกอนออก ลักษณะบ่อนี้ก็เหมือนกัน ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับ <coughs> คราวนี้เนี่ย เอ่อ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ บ่อปลาดุกจะทำหน้าที่ชั่วคราว เป็นบ่อชั่วคราว เป็นบ่อตกตะกอนชั่วคราว น้ำที่ออกจากบ่อ บ่อพวกนี้นะครับ จะไหลตามท่อ แล้วก็มาออกทางด้านนี้นะครับ ออกทางด้านนี้ปุ๊บ มันก็จะพาตะกอนมาสะสมมาตกค้างในบ่อนี้ สังเกตว่าบ่อนี้น้ำค่อนข้างที่จะขุ่นเลยนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็เอาพวกขี้ปลา พวกเศษอาหารที่เหลือนะครับ ติดมาด้วย ก็มาเป็นอาหารให้กับปลาดุก ปลาดุกก็จะได้กินพวกนั้นเจริญเติบโตดี และอันนี้เป็นปั๊มน้ำที่สูบเวียนกลับเข้าไปที่บ่อด้านทางด้านนู้นเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่างว่าบ่อนี้นะครับ บ่อปลาดุกเนี่ยเป็นบ่อชั่วคราว หรือบ่อตกตะกอนจริงนะครับ จะอยู่ทางด้านนู้นยัง ยังไม่แล้วเสร็จ เนื่องจากว่ายังไม่ได้ฉาบนะครับ จะเป็นบ่อตกตะกอนโดยเฉพาะ อันนี้นะครับ เตรียมระบบท่อไว้รอเรียบร้อยแล้ว อันนี้บ่อตกตะกอนนะ ซึ่งเราจะไม่ ไม่ได้เลี้ยงปลา น้ำก็จะไม่มีเกิดการกวนในบ่อนี้นะครับ ตะกอนก็จะตกได้นิ่งดี แล้วก็สามารถแยกตะกอนได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าสนใจเทคนิคของการเพิ่มประสิทธิภาพของปั๊มลมนะครับ จากปั๊มลมที่จ่ายให้กับหัวทรายได้ปริมาณลมเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับ ลองทำวิธีนี้กันดูนะครับ ขยายท่อเมนให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นเหมือนกระบอกพักลมใหญ่ๆยาวๆลักษณะเหมือนท่อที่เดินไว้เงี้ยครับ แล้วเราก็จะได้เห็นผลที่มัน เอ่อ น่าชื่นใจนะครับ ดูแล้ว เอ่อ มันเหมือนกับทำให้มีความรู้สึกว่าปลามันสดชื่นอารมณ์ดีนะครับ เราก็สดชื่นตามไปด้วย นะครับ หาก มีคอมเมนต์อะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าที่ทำเนี่ยทำจากการ การทดลองด้วยตัวเองนะครับ การคิดคำนวณทางวิทยาศาสตร์มาบ้างแล้วนะครับ แล้วก็ลงมือทำ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามช่วยเป็นกำลังใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ